ทุ่มไงไอ้สัตว์
โวยนอน5 ทุ่มพ่อมึงทำรายการ
นี่เนี่ย
ทำคลิปดีกว่าไม่มีอะไรทำ มา เอาใหม่ไอ้ที่อดีตเลย กูกินพ่อมึ
ก็คุเร
ง
คุเรคุเร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการอะไรดีครับยังไม่ตั้งชื่อเลย รายการเกนจิปัดได้ทุกอย่าง โอเควันนี้จะมาทดสอบรายการเอ้ยถุยทดสอบว่าเกนจิปัดเทียอะไรได้บ้าง อันติเทเซอร์มา มึงกดดีเฟกดิ ชัดเจน ชัดเจนไอ้เหี้ย ตัวต่อไปตัวอะไร
บอกแล้ว เอามาดิอะไรก็ได้ หามา สักตัวไปหากล่องเลือดกัน
กูอยากรู้แม็กคีว่ะ มันจริงเหรอวะ
ขี้ก็ปัดได้
ที่มันปัดแล้วให้กูตาย
จริงดิ
100% อ่ะ อยู่ไหน
เออ มาเนี่ยยืนอยู่แถวนี้จะได้เก็บกล่องเลือดได้
อยู่แถวนี้อยู่แถวไหนอ๋อ ปัดนี้ปัดนี้ปัดนี้ เอือ
ปัดสตันยังได้เลย
โอ้แม่งเกนจิ
ปัดหกมัดมึงก็ได้
แล้วเมื่อไหร่กูจะมีอันติวะเนี่ย โอ้ต้องมาทำอันติแล้วก็ต้องตัดต่อคลิปป่ะเนี่ย โอ้ยยิงไปกี่แม็กแล้วเนี่ย มึงไม่ตั้งว่าให้ skill มาเร็วๆวะ
เออตั้งแล้วแล้วก็ตั้ง damage ลดลง 25% จะไม่ได้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งปัดนะเดี๋ยวกูบอกให้ปัดค่อยปัดนะ
It's high noon.
ปัด
ไอ้สัตว์ มึงบอกแล้วมึงไม่ต้องยิงเลยดิ รอให้กูไอ้นี่ก่อนสิไอ้สัตว์
เอาไป
เดินมานี่เลย ตายห่า
โอ้มึงไม่รอดแน่เลยมึงต้องไปเก็บเลือดใหม่ ไม่รอดหรอก โอ้ยโอ้มีเลือดไวว่ะ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เออ อันนี้ตายแล้วแหละแต่อย่าเพิ่งยิง เออ
แล้วหนึ่งจะได้แล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม มา อีสอน
It's high noon.
มาแล้ว เฮ้ย โดนกูบอกเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยปัด
ไม่โดนหรอวะเลือดไม่ลดเลย
ไม่ลดอ๋อแสดงว่าไม่โดน เย้โคตรเสี่ยวอ่ะ วิ่งอมตะไอ้เหี้ยหาจริง มันปัดได้ทุกตัวอยู่แล้วแหละ
โอ้ย
เฮ้ยมันปัดพุ่งไรฮาร์ดได้เปล่าวะ
ไม่มีเลือดเก็บ ไม่ได้แต่เอ้ยอันไอไฟอะนะอันนั้นไม่แน่ใจลองมาดิ
อยากโอ้โห ตกเป็นปีอ่ะ
ไม่พบไลฮาร์ดอะปัดไม่ได้แต่ค้อนไฟอะไม่แน่ใจว่าปัดได้แบบที่ปลามันเป็นไฟอะ
อันนี้ปัดได้ แต่อันติไรฮาร์ดปัดได้ปะ
ติปัดไม่ได้ ดวนเปล่าดวนเปล่าดวนเปล่า
อ่ะมึงต้องโกยฟันเลย มึงก็รู้ว่าค้อนของกูมันเน่ากว่ากัน
<laughs>
ปึ๊บ ไปเอาตัวอะไรดีวะ คืนนี้ว่าง
เออ
รายการไร้สาระชิบหาย ก็ดูยูวีไซส์ปัดได้แน่นอน
มึงบอกว่าอันติฟาร่าปัดไม่ดีเนี่ยเอามาดิ
ฟาร่าฟาร่าปัดไม่ดี อยากรู้จะมีปัดดีๆหรือเปล่าแต่อันติริปเปอร์อ่ะน่าจะปัดริปเปอร์ไม่ตาย
ปัดไม่ตายหรอกไม่จะหมดก่อนริปเปอร์ตายหายมันจะบินเล่นแบบนี้อะไรเนี่ย
แล้วมันจะตายต่อ
ก็ยิงให้โดนตัวดิอย่ายิงโดนพื้น รู้ไหมว่ายิงโดนตัวมันแรงกว่า
เอาเหรอ กูกลัวมึงตาย
เออไอ้
รู้ไหมว่าชาร์จได้แค่ 30 40 46ชาร์จทีละ5เลือดใหญ่อยู่ไหน
อันติจะได้ชาร์จมา ตาย
กูว่ามึงไปทำเลือดใหญ่ดีกว่าเลือดใหญ่อยู่นู่น
จะมา แต่อยู่ไหนอยู่
เลือดใหญ่อยู่นี่
อ๋อ เห็นละ
ชอบโครเมียมมากกว่าอาบอนไฟเบอร์อีกครับเนี่ย
ไหนมึงวะ
ข้างล่างเนี่ย
เอาอยู่ตรงนี้เหรอ
มึงไม่เคยมาเก็บเหรอ
ไม่เคยเห็น
ที่ประจำกูแล้วเนี่ย จะมาแล้วมา บินแล้วนะออกมา Justice Land for the world เห็นปะ ปัดไม่โดนกูเลยแถมมึงโดนอีกนะฮะ
มันปัดขึ้นไม่ได้แต่ไม่โดน
แสดงว่ากากไอ้สัส เฮ้ยพี่นามาตะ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  แมปสุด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 
อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แมปมันสุด
เอ้ย เรือเรือ
เอื้อ เอื้อ
โอ้ย
เฮ้ยมันต้องพิสูจน์ทุกตัวไอ้สัตว์
ไม่หลับไม่นอนนี่พี่พรุ่งนี้ไปเดทโอชิยังไม่ได้นอน
พรุ่งนี้ว่าจะไปแดกไอ้ก้อนชีสมาลองปัดดิมึงปัดทิ้งไว้ดิปัดทิ้งไว้ดิ มันเป็นไงวะ
อ้าวเฮียฮุกไม่โดนเลย
มันทุงไม่โดนเฉยๆใช่ป่ะ
มันแค่ฮุกไม่ได้เลย
เราเอ้ยมึงลองปัดดิลองปัดดิ
เข้าหน้าไง ไม่มีอะไรแปลก
อยากรู้มันเข้าหน้ากูแม่นป่ะอยากรู้ว่าเข้าหน้าถูกเม็ดป่ะ ตัวอะไรดี เฮ้ยเราทำรายการไอ้สัตว์เราต้องแบบไปทุกตัวเว้ย
อยากรู้อะไรก็จะ
ต้องทุกตัว
อติสายาไง
อยากรู้ว่าถ้ากูทำลงพื้นอ่ะกูจะปัดโดนไหม กูได้เหรอวะเนี่ย โอ้โหชาร์จยิงดีกว่า ไม่ต่างกันได้อยู่แล้ว
แค่ใส่โล่
ใส่โล่เรื่อยๆดีกว่า โอ้บัฟโล่ทันทีเลยนะ
มันได้เยอะเพราะ damage มันเยอะไงสัตว์ พูดอะไร
โอ้แม่ปัดได้แน่นอนจังหวะนี้โอ้ยโอ้โห
พูดอะไร
โอ้โหชาร์จมี10แล้ว
อ่า
ชอบตอนมันปัด
ได้อย่างเนี้ย
แป๊บนึงดี70อยู่
ได้ช้าที่ผ่านจะตายหายแล้วเนี่ย
ยังรอจะเสร็จแล้วเนี่ย มึงหลบไงมึงหลบไงเสร็จแล้วแป๊บนึง อ่ะรอเวลาไหลก็ได้อ่ะ8 9 9 100ปัดเลย
Огонь по готовности!
อุ้ยปัดอย่างไกลอ่ะ คืออัตราความแม่นต่ำมากอ่ะ
ส่งไปด้วยถ้าปัดไม่โด่งน่าจะใกล้ ยกดาบสูงไปหน่อยมั้ย
คือมันต้องฝึกให้เกนจิปัดสวยๆใช่ป่ะ ที่แน่ๆมึงว่ามันปัดเกนจิของดีว่าได้ไหม
ไม่ได้เอ้ยอันนั้นหรอกเอามาดิรู้สึกเหมือนจะจำได้ว่ามันปัดยิงได้
อะไรนะปัดตัวไหนทิ้ง
หุ่นน่ะหุ่นมันพุ่งมาแบบ projectile ใช่ไหมนั่นแหละ
มึงดูดิตอนนี้ชาร์จขึ้น7แล้ว
โอ๊ย
โอ้ย อ๋อถ้ามึงปัดมามันจะไม่ขึ้นเว้ย
โอ๊ยจะตาย
อ่ะ สรุปแล้วว่าเราไม่สามารถปัดบินได้
เดี๋ยวปัดบินตะกี้ไม่ได้ปัดเลย
เมื่อกี้มันปัดด้วยบินใส่
ไอ้ปัดบินธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ได้มั้ง
เออ อุ้ยเห็นกล้ามเนื้อของเกนจิด้วยว่ะไอ้สัตว์เน้นเน้นเลยมาแล้วเนี่ย ออกไปทำข้างนอกดีกว่าตรงนี้มันใกล้ไป
เดี๋ยวเก็บเลือดก่อนเดี๋ยวกูตายหา
เฮ้ยมันต้องไอ้เหี้ยแล้วด่านนี้มันด่าน slope เย็ดเป็ดต้องขึ้นไปทำข้างบน ไปอยู่นู้นไปอยู่นู้นไกลๆดิ
แล้วก็บินขึ้นไปด้านบนเลยแล้วก็อันติลงมา
มึงจะปัดยังไงวะต้องบินเข้าหามึงแล้วปัดวะ
ไม่อะบินขึ้นไปด้านบนแล้วติดลงมาเดี๋ยวกูลองปัดดู
โอเค
รู้สึกเหมือนจะทำได้มันเคยเห็นอยู่ ไอ้เหี้ยไม่ได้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 เลยอ่ากูว่าเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
พุ่งใส่ก็ไม่น่าได้นะ
เคยเห็นอยู่แต่ไม่รู้ น่าจะเป็นอันติแล้วพุ่งใส่มั้งลองมาดิ
โอ้ยเอากันใหม่ใช่ไหม
กลับมาก่อนนะแต่ เออชาร์จอันตินานที่ผ่านดิกว่าจะชาร์จได้ อยู่นี่อยู่นี่แต่อ่ะขึ้นไปก็ได้
มึงก็มาหาเลือดไง อยู่ใกล้ๆเลือด โอ้ยยิงเข้าหัวแม่งรถอย่างไวอ่ะ
แม่งจะตายหาแล้ว ใกล้ได้อย่างเดี๋ยวเก็บยาก่อนนะจะตาย
ได้แล้วได้แล้ว ตายแน่นอนอ่ะจังหวะเนี้ย
เนี่ยไม่ยิงทางแม็ก
มา ไปยืนสุดเลย ไม่ได้
ไม่ได้ อ่า
ไม่ได้แบบชัดเจนเลยสัตว์ไม่ได้แบบจริงจังไม่ได้แบบ100%
มันจะเคยเห็นใครปัดตอนเคยเห็นได้มันปัดยังไง
โอ้ถ้าปัดได้แม่ง hardcore จริงไอ้สัตว์ เฮ้ย มันปัดระเบิดจากไหนได้ป่าวะ
ปัดได้
ระเบิดไหนระเบิดมือจังไรนะลงมาดิ
อยู่นี่อยู่ข้างๆเนี่ย
ปัด ก็เป็นของกูเหมือนเดิมปะ
น่ะเห็นไหม อะไรกับดักมันก็ยังปัดได้
เฮ้ย
ด้านรถ
แป๊บนึงกูปิวได้ไงวะเอาใหม่เอาใหม่ดิปั้นใหม่ดิ
ไม่รถนี่ว่ะ
เฮ้ย แสดงว่าเป็นของมือดิ
มึงปาอะไรมา
กูปาระเบิดมือ ลำดับนี้
เอาเชือกปามาใกล้แค่นี้แต่
คุยคือเอาใหม่ใหม่ใหม่ อ้าวไอ้เหี้ยเลย
ไม่ได้เหรอ
ปัดเอาใหม่ดิ
ไอ้กับดักมันแตกยากจังวะฮะไม่ใช่เดินเหยียบไปเลย
คุย อ่ะเอาใหม่ปัด ไม่ได้
ไม่ได้
เอาใหม่ปัดดิ อันนี้ได้ของจริง
ได้
อันนี้น่าเกลียดจริง
ได้สิแกขี้ขวา ไม่มึงปัดปามา
เนี่ยประเด็นคือแม่งเข้าหน้ากู
ไอ้
แม่งเหี้ยตรงเข้าหน้ากูเนี่ย คือกลายเป็นระเบิดมึงเนี่ยนะไอ้เหี้ย วัดใจกันป่ะวัดใจนี้มึงกดดิเฟกดิ อันน่าวัดใจแต่แล้วต้องวัดใจอันตีอ่ะ
อันติปัดไม่ได้อยู่แล้ว
เออว่ะอันตีของกูนี่ว่ะ น่าจะลองทำไมวะ ช่างแม่ง กูให้มึงปัดเลย
ไอ้สัตว์มึงกดระเบิดตอนนี้นี่
วอชิเซน เฮ้ย ระเบิดมือโดนกูได้เหรอวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรกูดิอย่าเพิ่งทำอะไรกูดิ เออไม่โดนนี่หว่าแล้วเมื่อกี้กูได้คนหาได้ไงวะ เอาตัวอะไรเอาตัวอะไร
อยากรู้อะไรเรียงมาเลยก็ได้ ได้ทุกตัว
จะเรียงเลยเหรอมันมีตัวอะไรที่มันอัน เอ้ย อยากรู้เหมือนกันว่ะอันนี้อยากทดลองมากเลย ว่ายิงธรรมดาเออมันยิงเป็นตาใช่ป่ะ
อ๋อผักอะนะ
มันปัดได้เดี๋ยววะ
ไป เออ
ไม่ได้ผลักไม่ได้ใช่ป่ะ
อันเนี้ย เอออันเนี้ยปัดไม่ได้ถ้ายิงธรรมดาปัดได้
เออยิงธรรมดาปัดได้ อันติมันมึงก็คงไม่ต้องปัดหรอกมั้ง
ปัดได้ก็แย่
ตัวไหนวะสีมิตาอันนี้อยากรู้มากเพราะสีมิตามันทะลุของไดฮาร์ได้ใช่ป่ะล่ะ
ถ้า ปัดทิศซ้ายไม่ได้
มา
ทิศขวามาดิ
เฮ้ยตลก
เอาละ มันปัดได้ทั้งหมดอะแล้วมันเป็น projectile อะ ก็ได้เป็น projectile ว่าปัดคืนได้
อ่ะลอง
ไอ้แต่เหี้ยเนี่ยปัดไม่ได้
ไม่ไอ้เหี้ยคืออันเนี้ยมันผ่านเกาะไลฮาร์ดได้เลยนะเว้ย
ไม่แรงเลย
คือมันเป็นอนุภาคไม่ใช่เหรอวะ
อ่านได้มันก็ยังเป็น projectile อยู่ดีก็เลย
คุย คุยได้หีจริง เฮ้ย
เป็น projectile ก็ยัง
Widowmaker
อย่าง
One shot,
วิดีโอก็ปัดได้
ไม่ ปัดอันนี้ปัดพิษ
one kill.
เฮ้ย
นั่นไง
นั่นไง
โดนแบบ
เฮ้ยอันนี้ทดลองสมมติพิษนะ ปั๊บอยู่นี่ทำลายดิ เฮ้ยเอาใหม่อ่ะมึงเดินมาเหยียบดิ กูติดด้วยไอ้สัตว์
นี่ โดนเห็นไหม
งงวะ กูติดด้วย คือพิษของ Widowmaker แม่งอันนี้แม่งกวนส้นตีนจริงถ้าอีกฝ่ายมาติดแล้วเราอยู่ไกลๆเราติดไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้นี้ไอโอมันบอกมาตอนเล่นน่ะ คือพวกกูเล่น Widowmaker กันแล้วเอาพิษอัดใส่กันจนกว่าจะตาย ตัวอะไร Reaper มึงน่าจะตายก่อน อยากรู้ว่าปกติ Reaper ดีไหมแค่นั้นแหละเออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่มันก็ใช้ปัดช่วงหนึ่งได้ช่วงหนึ่งอ่ะ
ยิงหัวไม่ได้
แบบ
ยิงระยะไกล
แข็ง
จะตายผิด ยิง
ตามมาแล้วกัน
ชอบอ่ะชอบที่วินโดว์ชอบที่ Reaper ตอนมัน warp แม่งไกลปั๊บ
ตามมาเอง อะไร
อยู่ตรงฮิวเลือดอ่ะ
การ
ยิงหัวแม่งเลย มา พร้อมยังกดแล้วนะ ความแม่นต่ำไม่ตัดจริง เสียดายปัดอ่ะคือปัดไปก็ไม่ได้ผล
มันปัดแบบปัดกันอันตีแล้วก็ถอยออกมางั้นน่ะ
เออเหมือนเอาไว้กันอันติหนีมากกว่ามันปัดค่าไม่ได้
ไม่ได้ปัด ปัดค่าได้ก็จบกันชีวิตริปเปอร์เฮีย
อันนี้ใครๆก็น่าจะรู้นะแต่กูอยากทำ
เฮ้ย
กูอยากทำ
โอเค โอ้
คุย คุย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 
อันนี้จะเป็นคนใดคนหนึ่งตายไหม
คุยคุยคุย
ก็คน กู
โอ้ยโอ้ยอลังการการสร้างโอ้ยดอกไม้ไฟ โอ้ย
โอ้โห
ปัดนี้ปัดนี้ปัดนี้ พอพอพอเดี๋ยวกูตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงไม่ต้องปัดแล้วเลือดกูไม่พอแล้ว
ไอ้แค่เดี๋ยวทำไมกูรู้สึกเหมือนธนูมันดิฟใส่กูวะ ไม่กูคิดเอง
จริงเหรอวะ
เนี่ยกูเห็นเหมือนธนูมันดิฟใส่ก
ดิฟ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 จริงจริงจริง
ูพุ่งตรง
คือเกมเนี้ยเขาเรียกว่าแบบมันทำให้ยิงง่ายขึ้นไงเหมือนรถฮอกอะเห็นว่าที่รถฮอกมันดึงได้ จะตายแล้วจะตายแล้วใจะเย็นอันติมาแล้ว มันประมาณไหนประมาณนี้เปล่าวะห่างอะ
อ่ะ
ไปนะ บินผ่านหลังกูไปแล้ว
เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ยมันเป็นความรู้สึกอย่างความรู้สึกมันเป็นยังไงวะกูอยากรู้ว่าความรู้สึกการปัดมังกรได้เนี่ย
ไป ประดานตีทีเหมือนมันแคนเซิลนันตีได้ตัวหนึ่งไงรู้สึกดีจะตายไป
อันนี้คลิกขวาดีกว่าอยากรู้ว่าจะถอนกลับยังไง
ไม่มีประโยชน์อะเท่อย่างเดียวอะสะท้อนได้
ไป อ๋อได้เป็นของกูเอ้ยได้เป็นของมึง ตัวไหนดีวะ
ได้ดิ
ลิงมันถอนลิงไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่เคยลอง
ตัวไหนไม่เคยลอง
ใช่ใช่ อะไรอะ อะไรกันเดี๋ยวอะไรกัน
เฮ้ยไม่ได้ดิเลือดมึงเกินไอ้เหี้ยอยากรู้ว่ามึงปัดเอ้ยเอออยากรู้เอ้ยมึงกด
คำจร
reflex แค่ครั้งเดียวพอนะ แป๊บนึง เดี๋ยวตามมึงหนีไปก่อนเดี๋ยวตามเอ้ยมึงไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่ง reflex ป้อมนะ อ้าวเหี้ยเลือดป้อม900เลยเหรอ อยากรู้ว่า reflex ตายป่ะ reflex ป้อมพังป่ะ มันไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้มึงทำป้อมเยอะไปมึงทำเยอะไปมึงทำเยอะไป อุ้ยระยะอย่างประชิดอะระยะอย่างประชิดอะ
โดยชอนสุ
ระยะตบไม่อย่างประชิดอะ โคตรไกลอะ
ตอนสุดละสี่ยี่
คือป้อมแม่งก็เยอะกว่ากูอีกอะกูเลือด600ป้อม900เฮ็ดเป็ดเน็ตครบ
ก็ปัดเลือด300%ไหมเลือด300%แล้วก็
เหมือน
damage 25%เองยังไงมันก็ปัดก็ไม่แตกหรอก
อยู่ไหนอยู่ไหน ปัดแช่แข็งมาได้ใช่ป่ะ ปัด
โอ้ยปัดได้แต่
ดิ อุ้ย ปัดน้ำแข็งได้ แต่ปัดแช่ไม่ได้ สวัสดี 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 สวัสดี
ดีนะเราเอง
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ก็
มันจะหายแข็งเหรอวะถ้าแช่ไปเรื่อยๆอะ สวัสดี กูมีความเชื่อว่าถ้าสร้างพื้นน้ำแข็งจะวิ่งเร็วขึ้น ความเชื่อกูไอ้สัส ว่าถ้าเราใช้อันติตัวนี้น่าจะนานหน่อยน่าจะประมาณปีหนึ่งได้ ก่อนกูจะให้แข่ง
เออใช่ต้องปัดอันตินี่แหละ สไลด์เล่นนี่ก็ลืมเลยเฮีย
มา อุ้ยติดหัวกูด้วยดิ
<laughs>
เนี่ยแม่งน่าเกลียดตรงนี้แหละไอ้เหี้ยคือถ้าแม่งปัดได้ งานเอ้ยมาฆ่ากูเลยมา ถ้ามันปัดได้คือแม่งน่าเกลียดจริง มันปัดของสีมิตาได้ไหมปัดเลเซอร์สีมิตาได้ไหมได้ใช่ไหม
ไม่ได้ปัดได้แต่คลิกขวามันก็ลองไปแล้วไง
ไม่ใช่ไปถึงว่า
ว่าพระปัดได้
อ๋อไม่ถึงว่าเลเซอร์ของปืนมันนะไอ้ยมันเลเซอร์ของไอ้ดอยอ่ะ อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้พระปัดได้แต่
ปัดนี้ปัดนี้ปัดนี้ อ้าวไม่ได้เหรออ๋อเอานี้ปัดนี้
พระปัดไม่ได้ปัดได้แต่กระสุนธรรมดา ลองชาร์จมา5 นัดดิ ไอ้สัส
ปล่อย
ที่ไป
เข้าป่ะ เข้ากูป่ะ เอาใหม่ดิ
อ้างมึงไง
ปัดปัดไปปัด ไม่โดนกูเลย
โดนไอ้สัตว์ได้ลดเอาอะไรไปไม่ลด
เอาเหรอ ถือว่าปัดอีไม่ได้นะ ดีเฟกกันอันนี้ไม่ได้กันพิษไม่ได้ อันนี้พิษด้วย
การพิษไม่ได้พิษเป็นขี้
ก็เหลือตัวอะไรอ่ะ มาปัดนี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยนานว่ะรีเฟกมันนานอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวลองห่างไกลกันกว่านี้นะ
ห่างไกล
นี่
โอ้อัตราความแม่นต่ำมากเอาใหม่
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเกนจิแม่งปัดไปแม่นเลยว่ะ โอ้ยเหลือเม็ดเดียว เราจะมาบินด้วยเกนจินะครับ
ดวลดาบกลางอากาศนะครับจังหวะนี้
ดวลดาบกากาศไอ้เหี้ยหาไม่เจอเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กูรู้ชื่อรายการนี้แล้วไอ้สัตว์รายการ WatchEver Over Ever ไอ้สัตว์
ชื่ออะไรก็ได้ อ้าตกอ้าตก อ้าไม่ยังไม่ตาย
มาอยู่ไหน วัดมังกรกันเลยดีกว่ามา
วัดวัดดาบนี่เนี่ย
เออวัดดาบเลยใครเก่งกว่ากัน มันหายไปแล้ว เฮ้ยขี้โกงชิบหาย กูแค่หนีแบบนี้แล้วก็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 แบบนี้
อะไรวะ
หายไปไหนนะ ว้าเข้าบ้านดีกว่า อะไรดีวะ กูได้ชื่อรายการแล้ว WatchEver ไอสัตว์
บอกว่าเวอร์เอเวอร์
กูจะไปแก้ทุกอันเลยสัตว์ไม่ what ที่พิมพ์อย่างเงี้ย whatever อะ เอ้ยไม่ใช่ what อย่างงี้ what นี้ W A T C H whatever
อ๋อ
เย็ดเป็ด
ดูอะไรก็ได้
มาดูดีกว่าว่าปัดระเบิดได้ไหม เย่ เพราะกูไม่มีไอทำนั่นเอง มา
แอคชั่นเหรอ
โอ้โหเลือดกูนี่หายแล้วกันน้ำ ถ้ากูโดนเท้าเอ้ยมึงลองเงยหน้าขึ้นดิเงยหน้าแล้วปัดดิ โดน damage ใช่ป่ะ ไม่เหมือน damage บ้างเลยเหรอ คำถามกูยังไม่ได้ ulti ไหม เฮ้ยแต่มันซ่อมเลือดเร็วอ่ะ
ก็คือปรับให้เลือด modify เพิ่มขึ้นตั้ง200%
แต่ชอบ ulti เอ้ยแต่ชอบกด กูไม่ต้องปัดก็ได้ไงจะเอา ulti ไง มันนานไง ที่บัตชั่นเนี่ยไวสุดแล้วมา กันไหม โอ้โหอย่างแรงไอ้เหี้ยเป็ด โอ้แม่งแรงอ่ะ แม่งขี้โกงว่ะ genji แม่งขี้โกงแม่งตัวขี้โกง
ปัดคือแล้วโดนตัวแบทชั่นแบทชั่นก็ตายแล้วมั้งเกือบตายอ่ะแม่งแรงชิบหายเวลายิงตัว
เออแม่งแรงจริง เหลือที่ยังไม่ลองลิงกูไม่ต้องลองหรอกลิงมันปัดไม่ได้อยู่แล้วลิงมันขยายร่าง เฮ้ยกูอยากรู้
เชื่อมีมาจะปัดได้
ต้องทดลอง
Imagination is the essence of
ลิงมันมีที่ครอบอยู่
ให้กูปัดไม่ที่ข้อมันปัดไม่ได้แต่
ปัดไหม ปัดดิ เอาใหม่หัวพื้นหัวพื้น
ตลกเลย เอาไปกับพื้น
แล้วไงหน้า
แล้วมันก็ต้องกระโดดเหนือหัวกูไปแล้วก็ไปปัดได้ไปวางลงมา โดดจ้ำโดดเหนือหัวไป
เดี๋ยวมึงต้องอยู่ใต้ตีนกูดิ
ไอ้เชี่ยมันจะโดด
อุ้ยไอ้เหี้ยว่าว ทดลองจนกว่าจะได้ไอ้สัตว์ เอามา
Excuse me for
ไอ้หมอไอ้เหี้ย
ไม่ได้มันขึ้นของมึงตั้งแต่อากาศเลย
พื้นว่ะ มันขึ้นรูปเลยว่ะมันรวบเลยใช่ป่ะ เฮ้ย
ขึ้นโลกไปเลย
เอาใหม่ดิปัดดิ สอนกันเลย
This will protect
โอ้โห
เดี๋ยว
คิดได้อย่างไรก็ปัดไม่ได้ขนาดพยายามปัดยังปัดไม่ได้เลยยกเว้นจะมีคนบังเอิญทำได้อะไอ้เหี้ย อันนี้ยอมจริง
ทำได้มันก็โดน
เหลือ อะไรทดลองหมดแล้ว ทดลองหมดแล้ว ทดลองหมดแล้วนี่ว่า
หมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้ว
ไม่กูรู้สึกเหมือนตัวมันหมดแล้วเลยวะ เดี๋ยวเอง
แล้วเบอร์เทเซอร์ก็ลองไปแล้ว เลเซอร์วิ่งอมตะแข่งวิ่งกันมากสัตว์มา
เออ
วิ่งถึงบ้านมึงอ่ะ
เชื่อ กลับบ้านกูไป
เออวิ่งถึงบ้านมึงหนึ่งสองสาม
บ้านมึงเป็นบ้านกูเนี่ยนะ
อุ้ยเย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 ้ยตามความเร็วตัวเองไม่ทัน อุ้ยอุ้ยถึงแล้ว
อ่าแผด
เอาใหม่ แข่งกับบ้าน
อยู่ไหนเนี่ย
อะไร
อยู่ในบ้านอยู่เลย
กูบอกบ้านเล็กไม่ใช่บ้านใหญ่
อะไร
บ้านแรกบ้านแรก
ข้างนอกเนี่ย
เอาใหม่มากลับบ้านกูหนึ่งสองสาม โอ้ชนะขาดชนะขาดชนะขาด
โอ้ เอ้ยผมมองกันนะ มองกันเลย
โอ้เลือดมึงเยอะจังวะทำไมเลือดกูมันขี้ปิ่นหมดจังวะ
มันเป็นเทเซอร์นะ โอ้ยเชี่ยไอ้กูฝันตั้งนานแม่ง just in time ไอ้สัส
แม่งขี้โกงสุดละ อยากได้เพื่อนมาเล่นวอลเล่วะไอ้สัส วอลเล่วอลเล่อันเนี้ย อยู่เฉยดิ
แบตบ้างเหมือนแบต
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยโอ้โหย้อนเวลามาเลือดไม่เต็มด้วย พอแล้ว เฮ้ยแป๊บนึงไอ้
สัตว์เอ้ยเกือบครึ่งชั่วโมงฮะเหลือเวลานาทีเดียว
ยังไม่ได้ลองฟาร่ายังไม่ได้ลองฟาร่ากด E ของฟาร่า
กดอะไรอีอะ
เอออันนี้
มาดิ
โอ้ย กูบินเอาไหม เอาใหม่เอาใหม่กดดิ รีเฟกรีเฟก โอ้โหอ๋อไอ้เหี้ยไม่ได้เอาใหม่ ฟิว
ไอ้สัตว์มึงบินดิจะได้ปัดขึ้นตัวมึง
ปัดได้ด้วยเหรอเอามา เอาใหม่
มึงลง
กูไม่บินแล้วกูปัดเลย กูมันก็โดนมึง
โดนทั้งคู่อ่ะจริง
เอาใหม่
ๆมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วไม่เห็นวะ
เอาเหรอปัดไม่ได้อะเอาใหม่ดิ
เออไอสัตว์ช้าไป
มึงเอาใหม่ปัดไป
ไปติดกันบัตร
มึงกระเด็นปะ
ก็กูโดนเหมือนกันนี่ว่ะ
แล้วปกติปัดกูโดนป่าวะ ไกลๆดิไกลๆกันเลยดิ
ไม่โดนปกติถ้ากูไปกดไอ้นี่กูจะไม่โดน
โอ้โหเกือบตกมึงถอยหลังวะ
เอาแต่
มึงถอยหลังวะตอนกดอะเมื่อกี้
ไม่ได้ถอยทำไม
ไกลๆไม่ถอยใช่ปะ
เออ เนี่ย
อ๋อ แสดงว่าแม่งปัด 100% เลยนี่มันปัดเหมือนอันเนี้ยมันปัดเหมือนแบบ คือมันปัดเป็นของมึงเลยเว้ยมันไม่ได้ปัดแบบ ปัดส่งๆไปงั้นแหละแต่มันปัดแบบ
เออของกูแต่มันไม่ได้มี
เหมือนกับว่าเหมือนมึงเป็นคนใช้เลยอะเพราะกูเป็นคนใช้ปัดใกล้ๆใช่ป่ะกูก็เดินถอยหลัง เฮ้ย ครึ่งชั่วโมงพอดีโอเคคลิปนี้
มันแค่ปัดนิดเดียว
จบแค่นี้ GG whatever <laughs>